เราให้งบทีมงานไว้คนละ400 บาทนะครับแล้วเดี๋ยวมาทายกันว่าเนี่ยทั้งหมด 11 คนจะหมดค่าใช้จ่ายมื้อนี้ไปเท่าไหร่ ดูแล้วคิดว่างบ 400 นี่
ทะลุพี่ไม่ต้องถามเลยทะลุ
น่าจะอยู่ไหมครับ ทะลุไม่ต้องถามด้วยเหรอจานเอ็มคิดว่าเป็นไงบ้างครับ
เกินนิดหนึ่งครับ
เกินนิดเดียวเหรอ กวางว่าไงครับ
ขอบคุณนะคะบอสแต่หนูคิดว่าเกินแน่นอน400 บาท
จริงๆอะหยุดแล้วนะมีพี่เจนมายุบอกเอานู่นเดี๋ยวนี่สิ
มีคนมาขายอ่ะ
จานเอ็มที่บอกว่าไปกินบาร์บีคอนดีกว่าคิดว่าเป็นไงบ้างครับ
แซ่บอยู่ครับ
เทียบกับบาร์บีคอนบุฟเฟ่แล้วอันนี้อันไหนดีกว่ากัน
ไม่คนละ feel ครับ
ถ้าให้เลือกอีกครั้งนึงจะไปบาร์บีคอนหรือกินนี่ มาแล้วอย่างนี้ได้เกิดว่าส่วนเกินนี่คิดว่าใครต้องเป็นคนจ่ายครับ
ฟังบอกหน่อยว่าใครพี่
บอสเขา ขอบคุณครับ
ดูโต๊ะนี้ครับทุกคนถือว่า safe มากดูจานดิไม่เยอะด้วยแล้วก็เป็นสีแดงด้วยดูดิคือผมเดินมาทุกโต๊ะเนี่ยโต๊ะเราเนี่ยน่าจะจานเยอะสุด ทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเราให้งบทีมงานไว้คนละ400 บาทนะครับดูจากสภาพแล้วจะเกินไหมแล้วเดี๋ยวมาทายกันว่าเนี่ยทั้งหมด 11 คนจะหมดค่าใช้จ่ายมื้อนี้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไปจ่ายเลยเช็คบิลเลยดีกว่า
เนี่ยแล้วสั่ง60
<laughs>
จานเดียว
งบคือ 4,400 บาทคิดว่ามื้อนี้เท่าไหร่ครับ
6,000 ผมว่าก็ 6,000 กว่าเหมือนกันครับ
ผมว่าอยู่ประมาณ 4,500
คิดว่ามื้อนี้เท่าไหร่ครับ คิดว่าเท่าไหร่
5,000 กว่า
5,000 กว่านะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะ 5,500 พี่เจงคิดว่าเท่าไหร่ครับ
4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาท ชัวร์ ทายว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ใครทายห่างมากที่สุดต้องเป็นคนจ่ายส่วนที่เหลือ คิดว่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับทุกโต๊ะรวม
คนแรกเลย 6,000 ไหม
จานตุ้มเท่าไหร่ครับ
5,800 6,500 ครับ
โอ้ย6,000คนน่ามีคนโดนแล้วคิดว่าเท่าไหร่ครับ
5,500 ค่ะ
5,500 โอเคก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสรุปทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่นับแล้ว
ยอดชำระเงินของคุณลูกค้านะครับ 2,068 บาทครับยอดชำระเงินของคุณลูกค้านะครับอยู่ที่ 1,276 บาทครับ
ว่าโต๊ะนี้แหละ
ยอดอยู่ที่ 2,486 บาท
เอาไหนบอกคนละ400นี่กินไปเท่าไหร่เนี่ย โต๊ะนู้นกินยังไงว่า600ฮะ โต๊ะอื่นเขากินกันประหยัดประหยัดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับงบอยู่ 4,400 นะครับ ก็ไป 10% สรุปทุกคนออกมาแล้ว 5,200 something นะก็สรุปวันนี้พาพนักงานมาเลี้ยงนะครับหมดไป 5,300 บาทนะครับแล้วทุกคนหลังกินซูชิโร่หมดไปคนละเท่าไหร่แล้วก็ฝากติดตามช่องบอสเกมด้วยนะ